เรือจอดแล้วคุณผู้ชมเรามาถึงฝั่งของเกาะช้าง ตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในโซนพื้นที่ห้องพักแล้วนะครับ เราได้มาแล้ว แต่เขาบอกว่ามันเป็นหมอนทองเนาะ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ BOZO Official นะครับ คลิปนี้เราจะไปรีวิวโรงแรม Centara เกาะช้างทรอปิคานานะครับ เราเดินทางมาภาคตะวันออกครั้งแรกของช่องเราเลยนะคุณผู้ชมตอนนี้เราอยู่บนมอเตอร์เวย์นะครับ เราจะใช้เวลาเดินทางกันสักครู่หนึ่ง แล้วเราจะไปเอารถเนี่ยขึ้นบนเรือเฟอร์รี่นะฮะเพื่อจะนั่งข้ามไปเกาะช้างนะครับ ยังไงคุณผู้ชมครับก่อนจะไปชมโรงแรมก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ครับคุณผู้ชมครับครึ่งทางแล้วเราอยู่กันที่จังหวัดจันทบุรีนะครับ ระหว่างนี้จะลงไปรับประทานอาหารกลางวันกันที่ร้านสอนโภชนานะฮะร้านดังของจันทบุรีเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเมนูอาหารด้านล่างมีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับ เราถึงท่าเรือแล้วนะครับ เรากำลังจะลงบริเวณท่าเรือเพื่อจะข้ามฝั่งไปเกาะช้างนะครับ ตอนนี้รถบัสด้านหลังของผมเนี่ยต้องจอดเอาไว้บนฝั่งนะ แล้วก็ทุกๆคนก็จะทยอยลำเลียงขนสัมภาระไป เรือจอดแล้วคุณผู้ชมเรามาถึงฝั่งของเกาะช้างแล้วนะครับ อากาศ ร้อนมาก ตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในโซนพื้นที่ห้องพักแล้วนะครับ การออกแบบอาคารห้องพักที่นี่จะแบ่งเป็นสองชั้นด้วยกันครับคุณผู้ชม ชั้นบนแล้วก็ชั้นล่างนะครับ ซึ่งวันนี้ผมพักชั้นล่างก็จะสะดวกสบายนิดนึงต่อการเดินชมสวน เดินมาสระว่ายน้ำ เดินมาบาร์ไปห้องอาหารต่างๆง่ายมากเลย layout มันถูกดีไซน์เป็นอย่างดี แล้วก็ในลักษณะของ พื้นที่ที่เป็นส่วนตัวแบบเนี้ยบรรยากาศตอนประมาณสักสี่โมงห้าโมงเนี่ยดีมากๆเลยนะครับ ออกแบบห้องพักเก๋มากๆ โซนด้านในอีกส่วนหนึ่งจะเป็นสปาและ fitness center นะครับ เขาจะมีการออกแบบเป็นการใช้งานด้านล่างเนี่ยจะเป็นห้องนวดหน้า ห้องทำสปาและทรีทเมนต์ต่างๆ ด้านบนนะครับก็จะเป็นฟิตเนสนะครับ เรียกว่าบริการด้านในครบวงจรเลย ซึ่งจะอยู่ด้านหลังของผมด้านในนะฮะไม่ไกลจากห้องพักของผมมากนะและอีกหนึ่งจุดครับ ถ้าเราเลยบริเวณนี้ไปในส่วนของกระท่อมนี้นะครับ ก็จะเป็นสระว่ายน้ำพร้อมสไลเดอร์นะฮะ และมี pool bar ด้านใน
ห้องพักเป็นห้อง twin bed ในพื้นที่ใช้สอยขนาดกว้างมากๆนะครับ มีการเลือกใช้เฟอร์นิเจอร์หรือสิ่งอำนวยความสะดวกประเภทไม้เป็นหลักนะครับ บริเวณทางเข้าห้องน้ำก็จะมีกระจกครึ่งตัวนะครับ ในห้องน้ำก็จะมีการจัดวางเซต amenity เอาไว้นะครับสำหรับใครที่ต้องการแปรงสีฟันเนี่ยสามารถขอที่ front ได้เลยนะครับ ไม่มีค่าบริการ ที่นี่อาจจะใช้ bathtub รุ่นเก่านะครับ แต่ว่าเขาทำความสะอาดเป็นอย่างดี สะอาดมากๆนะฮะ แล้วฝั่งตรงข้ามครับคุณผู้ชมจะเป็นตู้เสื้อผ้าไม้ มีความยาวมากขนานไปกับผนังเลยนะฮะ นอกจากนี้นะครับยังมีไม้แขวนไฟฉาย ไดร์เป่าผมตู้เซฟ ร่มอยู่ด้านในด้วยนะครับ ที่นี่พิเศษมากๆครับ slipper เป็นรองเท้าแตะแบบยาง ในส่วนของตู้เย็นนะครับจะถูกซ่อนไว้ใต้ทีวีนะครับ น้ำดื่มเบื้องต้นนะครับจะมีทั้งหมด สี่ ขวด ตรงบริเวณตู้เย็นจะมี สอง ขวดนะครับ แต่ก็สามารถขอเพิ่มเติมได้ บริเวณพื้นที่ด้านนอกนะครับ ก็ยังเป็นพื้นที่อเนกประสงค์นะครับ ที่ติดกับทางสวนของโรงแรมนะครับ สามารถนั่งชมวิวได้นะครับ หรือว่าจะตากผ้าเปียกหรือของต่างๆได้ รวมทั้งออกไปเดินชมสวนก็ได้นะครับ ที่นี่มีจุดจำหน่ายสินค้า souvenir นะครับ ทั้งของโรงแรมเองและเป็นของชุมชนที่นำมาฝากขายด้วย บริเวณห้องอาหารติดชายทะเลตอนกลางคืนนะครับ ที่นี่จะมีการแสดงโชว์สุดพิเศษด้วยนะครับคุณผู้ชม
อรุณสวัสดิ์เช้าวันที่สองนะครับ เราออกจากโรงแรม Centara มาอยู่กันที่นี่เลยครับคุณผู้ชมศาลเจ้าพ่อเกาะช้างนะครับ งานสถาปัตยกรรมภายนอกนะครับของตัวศาลจะเป็นลักษณะจีนโมเดิร์นนะครับ และตำนานของเจ้าพ่อเกาะช้างนะครับ ที่มีการบอกเล่าเรื่องราวจากคนในชุมชนนะครับ เขาเล่ากันแบบนี้ครับ เขาบอกว่าชุมชนประมงสมัยก่อนของเกาะช้างเนี่ยนะครับ เมื่อเจอปัญหาเกี่ยวกับคลื่นลมไม่สงบ หรือมีมรสุมไม่สามารถที่จะออกเดินเรือและประกอบอาชีพได้ เขาก็จะมาไหว้ขอพรให้เจ้าพ่อเกาะช้างดลบันดาลสภาพอากาศให้เป็นใจสามารถออกทะเลเพื่อประกอบอาชีพได้ ตอนนี้เราถึงสวนทุเรียนแล้วนะครับข้ามเกาะทางฝั่งนั้นมานะครับ ด้านหลังของผมก็จะเป็น station ที่เขาจะเอาไว้ใช้ในการ welcome นักท่องเที่ยวนะฮะก็จะมีทุเรียนแล้วก็ผลไม้นะครับซึ่งเราได้มาแล้ว แต่เขาบอกว่ามันเป็นหมอนทองเนาะ ไม่รู้อ่ะไม่มีความรู้เลยลองมาชิม จริงๆชีวิตนี้กินทุเรียนน้อยมากนะ อืม อร่อยนะ เอาจริง ได้ได้ได้ ด้านหลังก็จะเป็นสวนนะเดี๋ยวเราจะเข้าไปในสวนข้างใน ไปเยี่ยมชมวิถีเกษตรและกรรมวิธีการเก็บเกี่ยว เราอยู่ในบรรยากาศของสวนทุเรียนแล้วนะครับ หลังจากที่เราได้ไปทานทุเรียนบริเวณจุดเวลคัมมานะฮะ อันนี้ก็จะเป็น ผลผลิตของเขานะครับที่ ยังไม่สุกงอมเต็มที่นะฮะ บรรยากาศเหมือนอยู่ในหนังของพี่อิงฟ้าเลยคุณผู้ชมจำได้ไหมเรื่องอะไร วิมานหนามนะฮะ ที่นี่คือวิมานหนาม ถ้ามาเวลาประมาณสัก เก้าโมงถึงสิบโมงเนี่ยผมว่าได้สามารถเดินชมแบบชิลๆได้เลยนะไม่ร้อนมากนะครับบรรยากาศก็ยังโอเคอยู่แต่ถ้า ผมว่าถ้าเป็นบ่ายเนี่ยอาจจะ ต้องต้องเตรียมเรื่องครีมกันแดดร่มอะไรสักนิดนึงเนาะมันมันน่าจะร้อนนะฮะ เรียบร้อยแล้วคุณผู้ชมเดี๋ยวเรากำลังจะเดินทางกลับไปที่โรงแรมนะครับ เช้านี้เดี๋ยวเราไปทานอาหารกันที่ห้องอาหารชายหาดนะครับต้องเดินผ่านโซนห้องพักอีกโซนหนึ่งไป โซนนี้ก็จะ เป็น typical style เหมือนกันนะครับแต่ว่า บ้านพักของแถวๆนี้เขาจะเป็น เรือนเป็นกระท่อมนะครับซึ่งจะต่างกับของเราที่เป็นโซนอาคาร
ออกจากท่าเรือนะครับ แล้วก็มาขึ้นรถบัสเพื่อจะเตรียมตัวกลับกรุงเทพมหานครแล้วนะครับสำหรับกิจกรรมการท่องเที่ยวและรีวิว Centara เกาะช้างเป็นยังไงกันบ้างครับคุณผู้ชม น่าเที่ยวไหมอย่าลืมมาพูดคุยเรื่องนี้กัน หรืออยากให้ช่องของเราไปรีวิวโรงแรมไหนก็พิมพ์คอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เลยนะครับกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง BOZO Official ด้วยนะ เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายครับ